ต้องเดินทางไกล บ่าน้อยๆแบกหนักเกินวัยน้ำใสๆไหลจากดวงตา ในดวงใจที่ปวดร้าวมีดวงดาวทรนงเหนื่อยอ่อนล้าศรัทธายังคงดำรงแสงแห่งความดีงาม เจ็บปวดเพียงไหน ขอดวงใจอย่ากลัวถ้ากลัวอย่าท้อถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามองมีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
สวัสดีค่ะ ความทรงจำของเด็กชายคนหนึ่งคือการได้เดินจูงมือยายไปรับจ้างทำงานตามที่ต่างๆ แต่มาวันนี้ยายล้มป่วยลง เขาจึงต้องรับภาระแทนยายทุกอย่าง ความรักที่มีต่อยายทำให้เขามีมานะและกตัญญู โครงการสานรักโดย AIS จะพาไปรู้จักกับเขาที่อำเภอบำเหน็จณรงค์จังหวัดชัยภูมิค่ะ
เมื่อก่อนยายเดินได้แต่เดี๋ยวนี้ยายเดินไม่ได้ก็ ยายก็ไม่ได้พาไปทำงานนี่ครับ ยายก็เหมือนแม่เหมือนพ่อผมครับ เพราะว่ายายเลี้ยงผมมาแต่เล็กครับ รักมากกว่าแม่ผมครับ โตขึ้นมาผมก็รู้สึกเฉยๆไม่เห็นก็คือไม่เห็นครับ อยู่กับยายก็สบายแล้วครับ
13 ปีแล้วที่เข้มและยายต่อสู้กับความลำบากของชีวิตด้วยกันมา อดมื้อกินมื้อ ไม่เคยคิดน้อยใจกับตัวเอง เพราะเข้มมียายเป็นตัวแทนความรักของพ่อและแม่
ชีวิตเราเกิดมาเป็นงี้ก็ผมก็ภูมิใจแล้วครับ
รักบอกดิฉันรักรักไปชักภาคีไปเยี่ยวตั้งแต่รู้ตูดแม่มันจะไม่ให้รักยังไง
ยายทำงานเลี้ยงเข้มมาโดยตลอด แต่เมื่อ 4 ปีก่อน ยายล้มป่วยไม่ทราบสาเหตุ จนเป็นอัมพาตครึ่งซีกซ้าย ไม่มีโอกาสไปหาหมอ เพราะไม่มีบัตร ครอบครัวเริ่มลำบากมากขึ้น เข้มจึงต้องเป็นที่พึ่งให้กับยายตั้งแต่อายุ 9 ขวบ
ช่วงที่ผมไม่มีเงินก็ ถ้าฝนตกผมก็ไปหาอึ่งครับไม่ ถ้าเขาปลูกข้าวปลูกอะไรผมก็ไปหาปักเบ็ดครับ
ก็พาหลานขยำน้ำปลากินพริกผงกินก็แล้ว ก็ว่าไงอดอะไรอย่าให้อดข้าวเถอะลูก ให้มิจะข้าวกินก็น้ำปรุงน้ำปลาก็กินไปเถอะนี่ ก็ไอ้เข้มเถอะเลี้ยงยาย แต่ว่ายายเลี้ยงหลานเลยหลานน่ะเลี้ยงยาย
เข้มเคยตามยายมาทำงานตั้งแต่เล็กจนเป็นงาน รู้ดีว่าต้องขยันให้มากขึ้น เพราะต้องเป็นเรี่ยวแรงหลักให้ยาย และต้องเก็บเงินส่งเสียตัวเองเรียน เสาร์อาทิตย์มีงานรับจ้างที่ไหน เข้มจะขอคนในหมู่บ้านไปด้วย แม้จะตัวเล็กเพราะยังเป็นเด็ก แต่ผู้ใหญ่ก็รู้ว่าเข้มขยันและสู้งานหนักทุกอย่าง
ปลูกมันครับให้คนอื่นเขา หยอดหรือฟันมัน ผมก็มีหน้าที่ปลูกแบกไม่ไหวครับเพราะว่ายังตัวเล็ก มาประมาณ2 โมง ทำถึง5 โมงครับ บางทีเขาก็ให้100บางทีเขาก็ให้50 บาทครับ
เหนื่อยขนาดไหนได้ก็เขาทำได้ก็ทำได้ ถ้าวันไหนฝนตกก็ปลูกพริก พอเสร็จพริกก็อย่างนี้เด็มาปลูกมัน เวลาหน้าแล้งก็เอา ลงไป ปิดทั่ว มันจะมีงานตลอดเลยจ้ะ เพราะว่าเด็กคนไหนมันก็ไม่อย่างนี้
เวลาผมได้เงินผม จะให้ยายไปซื้อเอาไว้ซื้อกับข้าวครับ
สงสารเด็กเขาเด็กเขาขยันน่ะ แบบรู้ว่าเด็กคนนี้เขาเลี้ยงยายเขาใช่ไหม
ภูมิใจในตัวเราเพราะว่าเราช่วยยาย หาเงินนะครับ
ส่วนยายแม้จะเป็นอัมพาตครึ่งตัว แต่ก็ไม่เคยหยุดทำงาน ทุกวันนี้เพื่อนบ้านจ้างให้ยายปอกเปลือกถั่วอยู่ที่บ้าน กระป๋องละ1 บาท ทำไปเรื่อยๆ เพื่อรอเข้มกลับบ้านทุกเย็น
นี่เขาให้มาให้แกะ ว่าหลานจะไม่มีไปโรงเรียนดึกเบื้องก็ได้ไปทีละบาทวันหนึ่งวันหนึ่ง ดึกเบื้องก็2 บาท
เข้มมีความสุขทุกวันเพราะมียายอยู่เคียงข้าง ถึงแม้จะต้องอดทนกับงานหนัก แต่เขาไม่เคยบ่นค่ะ
ยายหวัดดี ก่อนไปโรงเรียนผมก็ต้อง ล้างจานแล้วถูบ้านกวาดบ้านครับ
เข้มเป็นเด็กที่มีความเข้มสมชื่อคือเข้มแข็ง กำลังใจมาสูง คือเขาไม่มีภาวะว่าเขา ขาดพ่อขาดแม่แล้วเดี๋ยวนี้
แม้ไม่รู้ว่าอนาคตทางการเรียนจะก้าวไปได้ไกลแค่ไหน แต่เข้มตั้งใจและมีความสุขกับการเรียนทุกครั้ง เข้มรู้ดีว่าการเรียนจะทำให้ยายไม่ต้องลำบากเหมือนทุกวันนี้
พอให้มันเลี้ยงตัวมันได้เรียนไปสูงๆก็ให้มัน อยากเป็นอะไรก็ให้มันเป็นแต่ฉันจะได้อยู่กับหลานถึงนั่นไหมล่ะก็เท่ากันนี่แหละ
ความอบอุ่นทางด้านจิตใจผมว่าเข้มเนี่ยคงที่แล้ว คือจะขาดอะไรก็แล้วแต่ ขอแต่อย่าขาดยาย
ผมอยากเป็นหลายอย่างเลยครับ ก็ นักฟุตบอล เป็นคุณครู
เข้มรู้ว่าหน้าที่หลักของตัวเองคือการเรียน แต่เพราะปากท้องสำคัญมากกว่า หลังเลิกเรียนต้องรีบกลับบ้าน เพื่อออกไปเก็บของเก่าไว้ขายก่อนจะค่ำ
ถ้าขวดเบียร์3 ขวดบาทครับ พวกขวดพลาสติกขวดเหล้าเขาจะชั่งกิโลเอาครับ
เพราะงานจ้างเสาร์อาทิตย์ไม่แน่นอนและมีไม่บ่อยนัก เข้มจึงจำเป็นต้องหารายได้จากทางอื่น อยากมีเงินไปให้ยาย แม้จะไม่มีโอกาสไปเล่นเหมือนเด็กคนอื่นๆ แต่เข้มก็มีความสุขที่ได้ทำเพื่อยาย เดินหาเรื่อยๆรอบหมู่บ้าน ถ้าวันไหนเก็บได้น้อยจะเอาไปกองไว้ที่บ้าน สะสมจนกว่าจะได้มากจึงนำไปขาย ได้เงิน 30-40 บาท ไว้ซื้อข้าวสาร และเก็บไว้ให้ยาย
เพราะว่า จะได้ช่วยยายเพิ่มรายได้และบางทีผมก็เก็บไว้ไปโรงเรียนครับ
เขาจ้างเขานั่นก็ไม่เคยถือเองหรอกให้มืดมีเท่าไรก็ให้มืดแต่ยามไปโรงเรียนนี่ขอ
ช่วงนี้หน้าฝน ถ้าวันไหนฝนตกหนัก หลังคาบ้านรั่ว ไม่มีที่หลบฝน เพราะยังไม่มีเงินเปลี่ยนสังกะสีใหม่ เข้มจำเป็นต้องพายายไปขออาศัยบ้านเพื่อนบ้าน เพราะกลัวยายจะไม่สบาย บางวันอดเป็นห่วงไม่ได้ ต้องขออนุญาตอาจารย์กลับบ้าน เพราะยายกลัวเสียงฟ้าร้อง
กลางคืนน่ะกอดแม่กอดดึงกอดดึง ถ้าเองว่าโอ้ยนายเอ้ยหนาว เอาผ้ากูกากมาห่มให้
รักมากกว่าแม่ผมครับ เพราะว่ายายเลี้ยงผมมาครับ
แม้ชีวิตที่เกิดมาจะไม่สมบูรณ์พร้อมเหมือนคนอื่นๆ แต่เข้มเชื่อมั่นว่าเส้นทางของการทำความดีและความกตัญญูที่มีจะทำให้เข้มผ่านพ้นอุปสรรค วันนี้ขอทำทุกอย่างเพื่อยาย
ดวงใจวัยเยาว์เธอคือดวงดาวที่งามสดใส อาจจะหวั่นไหว ขอดวงใจอย่ากลัว ถ้ากลัวอย่าท้อ ถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามอง มีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ผมจะทำให้ยายครับ
โครงการสานรักโดยบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน มอบทุนการศึกษาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเข้มจนเรียนจบปริญญาตรี พร้อมมอบทุนช่วยเหลือครอบครัวให้กับยายอีกจำนวน 10,000 บาท ความรักที่มีต่อกันระหว่างเข้มกับยายหล่อหลอมให้เข้มเป็นเด็กดีค่ะ ขอให้มีกำลังใจรักษาความดีตลอดไปนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมที่พบเห็นคนเก่งหัวใจแกร่ง หรือว่าต้องการแนะนำรายการนะคะ ก็ติดต่อมาได้ตามที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้นี้ในเวลาทำการนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ